ค่ะกลับมาสู่เกาะกระแสโลกกันในช่วงที่ 3 นะคะ
ครับ
สำหรับเบรกนี้ที่อย่างที่เราเกริ่นกันไปเมื่อเบรกที่แล้วนะคะว่า
เป็นเรื่องเบาๆบ้างเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมครับ
ว่าเราเคยมีการนำเสนอในเรื่องของการถ่ายเซลฟี่ไปที่ว่าเป็นกระแสยอดฮิตของวัยรุ่นในปีนี้นะคะแต่ว่าเขามีการคาดการณ์กันว่าอาจจะเริ่มตกเทรนด์แล้วหรือเปล่าคะคุณอิทธิเดช
อืมครับ ครับ ในอนาคตอันไม่ไกลจากนี้อืมครับ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าหรือว่าที่วัยรุ่นเขาเรียกว่าเอาแล้วนั่นเองนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะประเทศอังกฤษนะคะเขามีการถ่ายรูปแบบใหม่ออกมาค่ะคือถ่ายออกมาเนี่ยไม่ใช่แค่รูปแบนๆอย่างที่เราเห็นกัน 2 มิติแล้ว
อืม เห็นกันในมือถือในอะไรพวกนี้ไม่ใช่แล้วอืม
ใช่ค่ะแต่ว่าสามารถที่จะทำออกมาเป็นหุ่นจำลองหรือว่าตุ๊กตาที่เป็นจากภาพถ่ายของเราได้เลย ก็คือถ่ายแบบไหนหุ่นออกมาแบบนั้นเลยค่ะ
อืม ครับ
โดยเทคนิคนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเทคนิค shapie นะคะ
อืม
ซึ่งได้รับความนิยมจากชาวอังกฤษเนี่ยเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะแม้ว่าการทำ
ครับ
shapie แต่ละครั้งเนี่ยจะต้องเสียเงินถึง100เหรียญดอลลาร์หรือว่า
อื้อฮือ
ราวๆ 3,200 บาทไทยค่ะ
อืมครับพูดง่ายๆว่าเทคนิคใหม่อันนี้ก็คือแทนที่เราจะได้ภาพที่แบบอยู่บนหน้าจอหรือว่าเป็นกระดาษใบหนึ่งอีกต่อไปไม่ใช่แบบนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถ่ายปุ๊บออกมาเข้าเครื่องพิมพ์ปั๊บออกมาเป็นตุ๊กตาตัวเราเลยนะครับถ่ายตัวเองก็ได้ตุ๊กตาตัวเรานี่แหละนะครับเป็นตุ๊กตาเซรามิกด้วยเห็นบอกว่านะครับสูงประมาณ8นิ้วนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ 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 แต่ว่าก็ยังแพงอยู่เลยนะคะ
เหรอฮะอ๋อใช่ๆ 3,200 บาทต่อตัวนะครับ
3,200 บาท ใช่ ค่ะ
ก็ถือว่าแพงอยู่แต่สักพักก็อาจจะถูกลงนั่นเองนะครับเจ้าของเทคโนโลยีอันนี้นะครับก็คือบริษัท
อืมค่ะ
Artec Group นั่นเองนะครับมาจากประเทศลักเซมเบิร์กครับเขาเป็นเจ้าตำรับนะครับคิดค้นเทคโนโลยีใหม่นี่แหละเขาใช้ชื่อว่าเทคโนโลยี
ค่ะ
Shapify.me นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการต่อยอดจากการถ่ายรูปมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> คือเครื่องเนี่ยจะทำการหล่อหุ่นจำลองออกมาคือตอนแรกเนี่ยก็คือสแกนภาพของตัวเรานะครับก็คือการถ่ายภาพนั่นแหละแล้วก็
ค่ะ
นำเจ้าภาพที่ได้มาเนี่ยก็ไปเข้าเครื่องพิมพ์3มิตินั่นเองแล้วก็หล่อออกมานะครับเป็นหุ่นจำลองหรือว่าตุ๊กตาเนี่ยความสูงอยู่ที่ประมาณสัก8นิ้วนะครับแล้วก็ทางบริษัทเขาทางบริษัท
อืมค่ะ ค่ะ
Artec Group นะครับเรียกกระบวนการทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้เนี่ยสั้นๆว่า shapie นะครับ
ค่ะ แล้วก็หลังจากที่ได้มีการทดลองนะคะทำการตลาดไปเมื่อปลายปีก่อนค่ะด้วยการนำบูธของ
ครับ
Artec Shapify นี้นะคะไปตั้งอยู่ที่ห้าง Asda ค่ะ
ไปตั้งหน้าห้าง
ใช่ค่ะซึ่งเป็นห้างที่ขายปลีกในเครือของ
ครับ
Walmart นั่นเองนะคะเขาปรากฏว่าได้รับความสนใจจากชาวอังกฤษเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
จนทำให้ห้าง Asda เนี่ยเขาเริ่มคิดที่จะเอาเจ้าบูธ Artec Shapify เนี่ยไปตั้งไว้ตามสาขาต่างๆทั่วเกาะอังกฤษเลยทีเดียวภายในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ
โอ้โหเรียกว่าน้ำขึ้นรีบตักเลยนะครับเห็นคนนิยมก็จะเอาตู้ไปตั้งกันแล้วนะครับอันนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราไปดูขั้นตอนการกระบวนการของมันบ้างนะครับคร่าวๆ
ค่ะ
คือคนที่อยากจะทำหุ่นจำลองของตัวเองเนี่ยก็ไม่ยากอะไรนะครับ
ค่ะ
เดินไปที่บูธเจ้าที่ว่านี้แหละครับก็คือของ Artec Shapify เนี่ยจากนั้นก็เข้าไปยืนกลางเครื่องสแกนนะครับที่เป็นเครื่องสแกนเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่พอสมควร
ค่ะ
เจ้าเครื่องนี้ก็จะหมุนเกือบจะรอบตัวเราเลยนะครับก็จะสแกนสัดส่วนของเราทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
สูงเท่าไหร่ยังไงยังไงนะครับอ้วนเตี้ยยังไงนะครับเขาก็ใช้เวลาในการสแกนเนี่ยประมาณสัก
อืม ค่ะ
12 วินาทีนะครับจากนั้นการสแกนเนี่ยก็จะออกมาเป็นไฟล์แบบ
ค่ะ
3 มิตินะครับเอ้ย 12 วินาทีนะครับในการสแกนขออภัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นพอเราได้ไฟล์มาเป็น 3 มิติแล้วเนี่ยก็จะใช้เวลาอีกสักประมาณ 3 นาทีในการรวบรวมเก็บข้อมูล แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลต่างๆออกมานะครับ
อืมค่ะ
พอคราวนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการและคนที่ถ่ายเสร็จเนี่ยก็กลับบ้านไปรอนะครับ
ค่ะ
คือยังไม่ได้ตุ๊กตุนเดี๋ยวนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าเครื่องเนี่ยก็จะไอ้เจ้าไฟล์เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็เอาไปเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์วิเคราะห์ออกมา แล้วก็ยิงเข้าเครื่องปริ้นสามมิติ อีก 1สัปดาห์ครับถึงจะกลับไปเอาเจ้าตุ๊กตุนตัวเองได้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม 1 สัปดาห์เลยนะคะแต่ว่าก็ได้เป็นหุ่นของเราเลยใช่ไหมคะว่าจะอ้วนผอมแค่ไหน
นะครับ อืมครับ เหมือนตัวเองแบบเรียกว่าดูปั๊บก็รู้เลยว่าเป็นตุ๊กตาของหน้าตัวเองอะครับ
ย่อส่วน ค่ะ
ขนาดนั้น
ค่ะแล้วก็การทำ shapie นี้นะคะก็ดูเหมือนจะไม่ต่างอะไรกับการ ที่เราไปถ่ายรูปตู้สติกเกอร์ในสมัยเด็กๆอะค่ะ
ถ้ายังจำกันได้นะเมื่อหลายปีก่อนโอ้โหตู้นี้แทบจะต่อคิวกันเลยนะครับอืม
ใช่ ใช่ค่ะที่เราฮิตๆกันเมื่อสมัยก่อนนะคะ
ครับ
โดยผู้มาใช้บริการเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นคู่รักแต่งงานบ้างนะคะหรือว่าบัณฑิตที่เพิ่งสำเร็จปริญญานะคะหรือว่าผู้คนที่แต่งกายแนวแฟนซีหรือใครก็ตามอะค่ะที่อยากจะเก็บภาพประทับใจเหล่านั้นเอาไว้อะนะคะ
อืม ครับ ครับ
สำหรับค่าใช้จ่ายในการทำเซลฟี่ขออภัยค่ะ shapie นะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะอยู่ที่
อืม
$100 นะคะหรือว่าราวๆ3,200 บาทนั่นเองซึ่งก็ยังถือว่าเป็นราคาที่ยังสูงอยู่เลยนะคะสำหรับตุ๊กตาตัวเล็กๆ8 นิ้ว1 ตัว
เล็กๆตัวหนึ่ง แต่มันก็ได้ความรู้สึกนะครับจากเคยเล่นบาร์บี้ตุ๊กตาเคนอะไรพวกนี้นะครับมาเล่นตุ๊กตาตัวเองกันบ้างนะครับก็หลายคนอาจจะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ้ยไม่แพงเท่าไหร่หรอกนะครับซื้อมาสักตัวหนึ่งนะครับได้ตุ๊กตาของตัวเองนะครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปนะครับนอกจากจะได้เจ้าตุ๊กตาที่ทำจากเซรามิกที่หน้าตาท่าทางรูปร่างเนี่ยเหมือนตัวเอง 99% แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็สิ่งที่ได้รับเพิ่มเติมที่ทางร้านเนี่ยเขาจะมอบให้เราอีกนะครับนั่นก็คือไฟล์3มิตินั่นเองนะครับความคมชัดนี่เขาบอกระบบ
ค่ะ อืมค่ะ
HD เลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ไอ้เจ้าไฟล์อันนี้บางคนบอกอ้าวจะเอามาทำไมล่ะทำอะไรไม่ได้เขาบอกว่าสามารถทำได้ครับถ้าที่บ้านคุณเนี่ยมีเครื่องพิมพ์หรือว่าเครื่องปริ้นแบบ3มิติ
ค่ะ
เพียงแค่ว่าคุณเอาเจ้าไฟล์เนี่ยแต่ก่อนที่จะเริ่มเนี่ยคุณต้องไปดาวน์โหลดเหมือนกับว่าซอฟต์แวร์จากบริษัทนี้ก่อนนะครับซึ่งเขาก็เปิดให้ดาวน์โหลดทางออนไลน์นี่แหละนะครับเมื่อคุณดาวน์โหลดเข้ามาเป็นซอฟต์แวร์เข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ปั๊บคุณได้ไฟล์มานะครับเสียบเข้าไปในคอมพิวเตอร์
อืมค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็มีเครื่องปริ้น3มิติแค่นั้นคุณก็จะได้ตุ๊กตาของคุณ มาอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ
โดยที่ไม่ต้องไปรอ1อาทิตย์เหมือนของเขา
ใช่ครับแต่ปัญหาเดียวก็คือคุณยังไม่มีเครื่องสแกนนั่นเองนะครับจุดเริ่มต้นนะครับขั้นแรกคุณยังไงคุณก็ต้องไปถ่ายกับเขาละเสียสตังค์เยอะๆก่อนนะครับจากนั้นมาคุณก็จะได้ไฟล์นี้มานั่นเองนะครับ
<chuckles> นั่นสิคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูว่าเมืองไทยเราเนี่ยจะฮิตหรือเปล่านะคะ shapie นี้
อีกไม่นานผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าคือตอนนี้ขอให้แค่ราคาเนี่ยมันลงมาสมเหตุสมผลนิดหนึ่งรับรองมีคนนำเข้ามาแน่ๆนะครับ
ค่ะ อืมใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นผมก็ได้
ดิฉันด้วยค่ะ <chuckles>
<laughs> กำลังดูอยู่เหมือนกันนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่าไอ้เจ้าเทคโนโลยีใหม่นี้แหละครับจะมาแทนเซลฟี่ในอนาคตนั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะ
ครับผมนะก็เป็นเรื่องเบาๆที่เรามาฝากกันนะครับแล้วก็นี่คือทั้งหมดของเกาะกระแสโลกในวันนี้นะครับคุณกฤติยาภรณ์และผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
Everybody wanna be famous. Yeah. Everybody wanna be a superstar. Uh-huh. Yeah.